อ่ะน้องที่เพิ่งเข้ามาก็สวัสดีนะครับอันนี้เราเพิ่งเริ่มข้อแรกกันนะครับใน อี พี ที่แปดนะครับนะ อี พี แปดแล้วนะของเรานะครับ โอเค เจ็ดสิบเอ็ดมีน้องวิตอบสามนะครับน้อง พิอ่าพิจิพัฒน์ตอบสามนะครับน้องชินกฤตตอบหนึ่งนะ บุคคลก็คือเรานี่แหละตัวเองเนี่ยเอาเปรียบเทียบง่ายๆคือตัวเองนะครับนะก็คืออยู่ที่ระดับตัวคนเดียวเนี่ยนะครับ มีน้องป๊อปตอบสามนะครับ คราวนี้มาดูนะครับพิจารณาทีละข้อตอนนี้มีหนึ่งกับสามนะครับข้อหนึ่งเนี่ยชาวนารวมตัวกันเจอคำว่ารวมตัวเนี่ย นะ จบแล้วมันไม่ได้คนเดียวแล้วรวมตัวแสดงว่าหลายคนถือว่าแวะไอเนี้ย ไม่ใช่แล้วครับ นะอ่า ถ้ารวมตัวกันอย่างเงี้ยอาจจะเป็นระดับชุมชนแล้วนะครับรวมตัวกันในหมู่บ้านนะครับนะ หรือ องค์กรเนี่ยถ้าเป็นชาวนาน่าจะเป็นระดับชุมชนนะครับรวมตัวกันนะ สองทหาร ช่วยกันทำฝนเทียมอันเนี้ยทหารช่วยกัน คือทหารเนี่ยมาช่วยกันมาช่วยกันอันเนี้ยเพราะ ไม่ใช่ระดับบุคคลและทหารมาช่วยนะอ่าเพราะอาจจะเป็นองค์กรและทหารองค์กรเข้ามาช่วยนะครับนะอ่าเพราะอันเนี้ยไม่ใช่แล้วนะครับ ต่อไปสามเกษตรกรขุดบ่อ น้ำทำการเกษตรเพราะไม่มีฝนอันนี้เขาบอกว่าแค่เกษตรกรก็แค่คือตัวเกษตรกรขุดบ่อนะซึ่งแน่นอน มันก็ขุดบ่อเองเพราะ อันนี้แหละใช่ครับระดับบุคคลนะ แล้วก็สี่ภาครัฐ พอมีภาครัฐเกี่ยวเนี่ยอันนี้มันไประดับประเทศแล้วนะครับนะภาครัฐเข้ามาอาจจะเป็นระดับประเทศหรือสังคมไปแล้วนะครับนะตัวนี้ภาครัฐ นะซึ่งถ้าเอาตัวนี้ภาครัฐคิดคิดค้นพันธุ์ข้าวให้ชาวนาอย่างเงี้ยน่าจะเป็นระดับประเทศแล้วเพราะว่าคิดค้นให้ชาวนามันใช้ได้ทั้งประเทศนะครับอ่าเพราะฉะนั้น ตอนนี้ตอบข้อสามชัดเจนนะเราแยกออกนะครับว่าบุคคลครอบครัวง่ายๆก็คือแน่นอนทำกันภายในครอบครัวอย่างเช่นปลูกผักสวนครัวนะครับอ่าอย่างเช่นเรามีบ้านอยู่นะครับในครอบครัวพ่อแม่ลูกช่วยกันปลูกผักสวนครัวนี้อันนี้ก็เป็นระดับครอบครัวองค์กรก็ส่วนใหญ่เป็นก็เกี่ยวกับบริษัทนะครับหรือราชการก็เป็นองค์กรหน่วยอย่างเช่นทหารอะไรเงี้ยนะครับเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับไปทำอะไรสักอย่างก็เป็นระดับองค์กร นะชุมชนเนี่ยอาจจะเป็นระดับของประมาณว่าหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านนะหรือตำบลแต่ถ้าสังคมเนี่ยกว้างหน่อย นะครับอาจจะเป็นระดับจังหวัดไปนะครับแต่ประเทศนี้ก็แน่นอนคือระดับประเทศเลยนะครับนะรวมหมดนะโอเคตรงนี้ แยกได้นะก็เผื่อเข้าถาม ต่อไปเจ็ดสิบสองครับ การเปิดรับวัฒนธรรมในข้อใดเป็นการรับมานะครับจนทำให้เสียเอกลักษณ์เดิมของไทยนะครับน้องที่เพิ่งเข้ามาสวัสดีนะครับ รับมานะครับจนทำให้เสียเอกลักษณ์เดิมของไทยครับเราก็ต้องไปดูซิว่าอันไหนอ่ะที่รับมาแล้วทำให้เสียนะครับเอกลักษณ์เดิมของไทยนะตอบข้อไหนครับข้อนี้หนึ่งเนี่ยส่งเมลนะครับแทนการเขียนจดหมายนะครับ สองจับมือแทน การยกมือไหว้แล้วกล่าวสวัสดีแล้วก็สามวัยรุ่นนิยมแต่งกายเลียนแบบชาวต่างชาติแล้วก็สี่การนิยมใช้ของแบรนด์เนมนะครับ ตอบลองดูครับ อันนี้เขาถามว่าเสียเอกลักษณ์เดิมของไทยนะครับ อ่า พอเปิดรับวัฒนธรรมปุ๊บนะรับมาจนเสียเอกลักษณ์เดิมอ่ามีตอบสามนะครับน้องป๊อปน้องวิน้องปิติพัฒน์สามน้องชนัทสองน้องชานนท์สามนะครับอ่ามีสองกับสามนะตอนนี้ มีใครให้ต่างจากนี้ไหมครับ อ่ะมีสองกับสามเพราะหนึ่งเนี่ยอันนี้พี่ตัดทิ้งให้ก่อนคือส่งเมลแทนการเขียนจดหมายไอ้เนี้ย มันไม่ได้เป็นการเขียนจดหมายมันไม่ได้เป็นเอกลักษณ์หรือวัฒนธรรมนะครับนะมันเป็นการสื่อสารปกติแล้วก็พอเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยนะครับเราก็มีการเปลี่ยนแปลงจากเฮ้ยเมื่อก่อนส่งจดหมายก็มาส่งเมลแทนแค่นั้นเองนะครับ มันไม่ได้เป็นเอกลักษณ์นะครับ มันก็ไม่ได้สูญเสียเอกลักษณ์นะครับนะต่อไปนะครับสี่นะครับพี่จะตัด หนึ่งทิ้งนะครับสี่ไม่มีใครตอบก็ตัดทิ้งก่อนคือการนิยมใช้ของแบรนด์เนม นะครับ อันนี้มันเป็นค่านิยมเฉยๆนะครับไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับเสียเอกลักษณ์เลยนะครับคือนิยมใช้ของแบรนด์เนมนะคือคือชอบอ่ะ ชอบนะ พอเราชอบของแบรนด์เนมเราก็ไปซื้อนะครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเสียเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับก็เหลือสองกับสามนะครับ สองกับสามเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องต้องเป็นข้อที่สองนะครับที่เฉลยเลยนะครับนะเพราะ ที่ตอบสองมาถูกต้องนะใครตอบสามนี่ผิด ทำไมสามถึงผิด คือวัยรุ่นเนี่ยนิยมแต่งกายเลียนแบบชาวต่างชาติครับ ก็แค่ไปเลียนแบบเป็นค่านิยมนะครับไปเลียนแบบนะสมมุติชาวต่างชาติอาจจะใส่เสื้อ crop top อะไรเงี้ยอ่าวัยรุ่นไทยก็ไปนิยม นะเลียนแบบ มันก็ไม่ได้เสียเอกลักษณ์อะไรเพราะการแต่งกายเนี่ยนะครับมันไม่ได้บอกนี่ว่า ไปแต่งแทนชุดไทยอะไรเพราะแต่งกายเราใส่ปกติอยู่แล้วนะครับแต่สองเนี่ยจับมือแทน การยกมือไหว้ การไหว้แล้วก็สวัสดีเนี่ยอันนี้เป็นเอกลักษณ์เป็นวัฒนธรรมไทยนะครับการไหว้เนี่ยนะครับนะคือเจอผู้ใหญ่เราไหว้อันนี้เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นวัฒนธรรมไทยอันนี้ อยู่ๆปุ๊บอ้าวรับ วัฒนธรรมต่างชาติมาซึ่งต่างชาติเนี่ยเวลาเจอกันเขาจับมือไงอ่าคราวนี้พอเราไปจับมือแทนการไหว้นั่นแหละคือทำให้เราเสียเอกลักษณ์เดิมของไทยนะครับเพราะ การยกมือไหว้เนี่ยอันนี้คือเอกลักษณ์ของไทยครับ นะต้องตอบข้อสองนะถึงจะถูกต้อง นะส่วนไอ้วัยรุ่นเนี่ยไปแต่งกายเลียนแบบมันก็เป็นแค่ค่านิยมปกตินะครับนะก็ไปเลียนแบบนะ โอเค เคลียร์นะข้อนี้ เห็นไหมข้อนี้มีคนผิดก็ไม่เป็นไรนะครับหลังจากนี้เราก็อย่าให้ผิดครับนะก็ดูที่อันไหนเป็นเอกลักษณ์ไทยอย่างการไหว้เอกลักษณ์ไทยเห็นไหมครับนะ ต่อไปนะครับเจ็ดสิบสาม ใครนะครับเป็นผู้ร่วมกิจกรรมทางการเมือง ในระดับที่น้อยที่สุดเออเขามีถามแบบนี้ด้วยนะ ก็ มีสิทธิ์ถามเกี่ยวกับการเมืองได้นะเพราะว่า ตรงนี้การเมืองมันมันค่อนข้างเป็น topic นะครับเกี่ยวกับการเมืองนะครับนะอ่าแวด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนายกที่ว่าเฮ้ย โดนวาระแปดปีนะครับหมดหรือยังนะครับนะอ่า ซึ่งเดี๋ยวไม่แน่นะครับอาจจะมีถามได้นะครับพวกนี้นะครับ ตอบอะไรครับหนึ่งเข้าร่วมเดินประท้วงรัฐบาลขอขึ้นราคาสินค้าเกษตรสองบริจาคเงินกับพรรคการเมืองสามการช่วยประกาศและสนับสนุนนะครับ พรรคที่ตนชื่นชอบสี่การสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองที่ตนชอบเลยนะครับอันไหนน้อยสุดนะเขาถามน้อยสุด มีน้อง ธนนท์ตอบสองนะครับน้องมาริสาตอบสองน้องชินกิจก็สองนะครับ น้องพิติพัฒน์น้องธนัทสองนะครับข้อนี้อาจจะต้องวิเคราะห์นิดหนึ่งเห็นไหมครับมันก็มีโอกาสถามลักษณะแบบนี้ได้นะครับก็คือจับอะไรที่เป็น topic อยู่ในขณะนั้นมาออกนะครับ อ่าส่วนใหญ่มาสองนะครับ น้องโอ๊ตสวัสดีครับวันนี้มาสายไม่เป็นไรนะครับนะใครมาสายก็เดี๋ยวค่อยตามนะครับส่วนที่ยังไม่ได้ดูนะครับด้านหน้าโอเคแวะมาดูครับ ที่จะตัดอ่ะช้อยสี่ออกก่อนอันนี้ เต็มเต็มเลยครับเพราะสมัครเป็นสมาชิกพรรคไอ้นี่เข้าไปมีส่วนร่วมแน่นอนครับนะไปเป็นสมาชิกเลยนะครับ อ่ะพี่ตัดสามให้อ่ะ การช่วยประกาศและสนับสนุนพรรคที่ตนชื่นชอบ นะประกาศเลยว่าเฮ้ยสนับสนุนพรรคนี้นะนะครับนี่ แล้วก็สองครับ กับหนึ่งครับสองนี่บริจาคเงินให้กับพรรคการเมืองแล้วก็สามการเข้าร่วมเดินประท้วงรัฐบาลขอขึ้นราคาสินค้าเกษตรเพราะฉะนั้น ใครที่เป็นผู้เข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองน้อยที่สุด นะครับ ข้อนี้ต้องตอบหนึ่งนะ เพราะอะไรครับสองเนี่ย บริจาคเงินให้กับพรรคเนี่ยโอ้เนี่ยมีส่วนเต็มๆเลยครับ คือเอาเงินตัวเองเนี่ยไปบริจาคให้พรรคแสดงว่าอันเนี้ยสนับสนุนพรรค ยิ่งกว่าช้อยสามอีกช้อยสามแค่ประกาศ แล้วก็สนับสนุน แต่สองเนี่ยมันเอาเงินไปให้เลยอันเนี้ยแสดงว่าทุ่มเลยนะเอาเงินไปให้ ส่วนหนึ่งเนี่ย แค่ร่วมเดินประท้วงจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองด้วยซ้ำแต่ว่าไปเดินประท้วงเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ นะครับที่ควรจะได้นะครับนะคือสินค้าเนี่ยครับมันตกต่ำนะครับประชาชนก็ไปเรียกร้องเฮ้ยรัฐบาลช่วยหน่อยสินค้ามันตกต่ำแล้วนะเออช่วงนี้ยางก็ถูกปาล์มก็ถูกปุ๋ยก็แพงเฮ้ยช่วยหน่อยนะครับนะมันเป็นการเรียกร้องสิทธิ์นะครับ นะก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกิจกรรมทางการเมืองอะไรเลยนะครับ โอเคเพชรเคลียร์นะครับข้อนี้ นะ ส่วนช้อยสอง สาม สี่ไอเนี้ยอันนี้ไปเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเต็มๆอยู่แล้วนะนะเพชร ก็ ต้องตอบหนึ่งนะครับหนึ่งเนี่ยแค่ไปเรียกร้องสิทธิ์เองของตัวเองนะครับ โอเคได้นะ อ่าก็ผิดเยอะเลยข้อนี้ ต่อไปนะครับ โอ้ยโทษ เจ็ดสิบสี่นะครับข้อใดไม่ใช่วิสัยทัศน์ของอาเซียนปี สองพันยี่สิบ ครับ นี่ วิสัยทัศน์อาเซียนปี สองพันยี่สิบ นะ สองพันยี่สิบ ก็ตรงกับปีไหนครับ สองห้าหกสามไหมนะครับ ตอบอะไรครับข้อนี้หนึ่งวงสมานฉันท์แห่งประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สองมุ่งปฏิสัมพันธ์กับประเทศภายนอกและสามการมีภูมิคุ้มกันร่วมกันสี่การมี การมีชุมชนที่สังคมเอื้ออาทรต่อกันนะครับ วิสัยทัศน์อาเซียนเนี่ยเจอสักเท่าที่เห็นก็ประมาณสองครั้งนะครับนะที่รวบรวมข้อสอบมานะครับ ก็มีสิทธิ์เอามาถามได้อีก นะ แต่เดี๋ยวพวกวิสัยทัศน์เนี่ย มันจะมาเรื่อยๆนะครับ รู้สึกห้าปีเนี่ยเขาจะมีประกาศวิสัยทัศน์สักครั้งหนึ่งนะครับนะก็ อันนี้คือปีหกสามมันอีกทีห้าปีก็หกแปด หกแปดเนี่ยเขาน่าจะมีประกาศวิสัยทัศน์อะไรสักอย่างนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ นะตอบอะไรครับคือบางทีถ้าเราไม่รู้ลองเดาดูนะครับนะให้ให้ได้มีส่วนร่วมคือตอบมาเหอะนะครับผิดถูกไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่รู้บางทีก็ลองเดาๆมาก็ได้นะครับ นะ ฝึกการเดา ไปในตัวด้วยนะครับ อ่ามาแล้วนะน้องชินกิจสามน้อง นัทพรตอบสามอ่าน้องชินกิจสองนะครับ โอเค ตอนนี้มีสองกับสาม ข้อนี้นะครับอ่ะเฉลยครับ อ่าน้องณัฐกิจก็สามนะครับข้อนี้ที่ ไม่ใช่นะครับที่ไม่ใช่ร้อยดีนะไม่ใช่ต้องตอบข้อสามครับ นะ เห็นน้องวิน้องป๊อป อ่ามีสี่มีสองนะครับมีสี่นะครับผิดนะครับ คือ วิสัยทัศน์อาเซียนปีสองพันยี่สิบเนี่ยมันมีสี่ สี่หัวข้อด้วยกันนะครับ เนี่ยตามนี้เลยครับหนึ่งก็คือนะครับ วงสมานฉันท์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ นะ พี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ ออกภาษาอังกฤษไหมก็พยายามจำภาษาอังกฤษไปด้วยนะ นะ อาเซียนเนี่ยมันชอบบางทีภาษาไทยบางทีภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เนี่ยก็สองพันยี่สิบตรงกับปีหกสามนะครับ สองนะครับหุ้นส่วนเพื่อการนะครับพัฒนาอย่างมีพลวัตนะครับก็อันนี้ภาษาอังกฤษก็ พี่ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ายังไม่เคยเห็นเขาถามภาษาอังกฤษก็พยายามจำจำไปด้วยก็ได้นะครับนะ แล้วก็สามมุ่งปฏิสัมพันธ์กับประเทศภายนอกนะครับ แล้วก็สี่ชุมชนแห่งสังคมเอื้ออาทรนะครับ และ อะไรนะครับที่ไม่ใช่ก็ตอบข้อสามครับการมีภูมิคุ้มกันร่วมกันครับมันขาดอะไรอยู่ ขาดการมีหุ้นส่วนอย่างมีพลวัตนะครับขาดข้อ อ่าขาดข้อนี้ โอเคเพชร ถ้าเขาถามวิสัยทัศน์อาเซียนปี สองพันยี่สิบ อย่าผิดแล้วนะจำไปนะสี่ตัวมีอะไรบ้างอ่ะโอเคไปต่อข้อเจ็ดสิบห้าครับ นายแดงครับไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยการขับรถฝ่าไฟแดง การกระทำแบบนี้นายแดงไม่ปฏิบัติตามหลักธรรมข้อใดครับ อ่าขับรถฝ่าไฟแดงนะครับ อันนี้พี่ อธิบายให้ละเอียดแล้วนะสหธรรมคืออะไรเนติธรรมคืออะไรคติธรรมคืออะไรแล้วก็วัตถุธรรมคืออะไรใน อี พี แรกๆเพราะฉะนั้น อันเนี้ยถ้าดู อี พี แรกมาต้องตอบได้แล้วครับ ตอบอะไรครับอ่าสหเนติคติวัตถุอันเนี้ยพี่ ว่าออกหนึ่งข้ออ่ะเรื่องเนี้ยนะครับนะไอสหธรรมเนติธรรมคติธรรมวัตถุธรรมต้องมีสักหนึ่งข้อนะครับต้องมีสักหนึ่งข้อน้องดูนะครับดูไปได้เลยครับ นี่น้องปิปิติพัฒน์น้องป๊อปน้องวินะครับอินฟินิตี้ตอบสองหมดเลยนะครับ นะซึ่งก็แน่นอนนะครับถ้าเกี่ยวกับ นะกฎหมายนะครับข้อบังคับต่างๆก็จะอยู่ในส่วนเนติธรรมหมดเลยครับกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับนะ ใครตอบสองก็ถูกต้องอย่าให้ผิดนะข้อแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเจ็ดสิบหก การรับประทานอาหาร การรับประทานด้วยมือขวาและเวลาเดินต้องใส่รองเท้า ตรงกับข้อใดครับหรือยิงกันตรงกับบรรทัดฐานในข้อใดนั่นแหละนะครับ ไอ้รับประทานด้วยมือขวา เวลาเดินต้องใส่รองเท้าครับ นี่ ค่านิยมวิถีประชาจารีตและก็กฎหมาย ครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นบรรทัดฐานมีด้วยกันก็คือจริงๆคือสามตัวแหละ วิถีประชาจารีตกฎหมายแต่ว่าตัวที่เขามักจะเป็นช้อยหลอกมาคือค่านิยมนี่แหละอันนี้พี่ตัดให้ก่อนนะครับ ตอบอะไรครับข้อนี้ซึ่งอย่าให้ผิดอีกนะครับข้อแบบนี้นะครับ น้องปิติพัฒน์ตอบสองนะครับ อ่าโอเคน้องโอ๊ตน้องธนัทน้อง จินกิจสองก็ตอบสองนี่แหละครับถูกต้องนะครับวิถีประชาก็แน่นอนอะไรที่ ครับยอมรับนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมนะครับทำจนเคยชินเป็นสิ่งที่เหมาะสมก็อันนั้นแหละครับคือวิถีประชาก็ รับประทานด้วยมือขวาหรือเวลาเดินต้องใส่รองเท้าประมาณนี้นะครับ ถามว่า เราใช้มือซ้ายกินข้าวได้ไหมได้นะครับเพราะบางคนถนัดซ้ายแต่ว่า เวลาไปไปไปงานสังคมไปข้างนอกเนี่ย ถ้ากินมือซ้ายเนี่ย โดยทั่วไปเขาจะเอามือซ้ายเนี่ยล้างก้นเอาง่ายๆล้างก้นล้างขี้แต่ว่ามันคนถนัดซ้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้เอามือซ้ายล้างขี้ถูกป่ะแต่ว่า ด้วยความที่ส่วนใหญ่เนี่ยใช้มือขวากินข้าวไงนะครับแล้วก็เดินต้องใส่รองเท้านะครับก็โอเคเวลาเดินก็ต้องใส่รองเท้าถามว่าไม่ใส่ได้ไหมก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าพอเดินไปไหนถ้าไปเข้าบ้านคนอื่นถ้ามันไม่ได้ใส่รองเท้าเนี่ย มันก็ดูน่าเกลียดมันเลอะนะครับแค่นั้นเองมันไม่เหมาะสมนะ ต่อไปครับ เจ็ดสิบเจ็ด To be number one เป็นโครงการที่ส่งเสริม ในเรื่องใดครับ นะ ก็อันนี้เขาถามโครงการซึ่ง มันก็มียุคหนึ่งที่ตัวนี้กำลังฮิต to be number one นะครับ หรือยุคหนึ่งก็ Bike for Dad อะไรเงี้ยนะครับนะ ต่อต้าน ส่วนรวมเออต่อต้านส่วนรวมต่อต้านยาเสพติดต่อต้านโรคเอดส์ต่อต้านอาชญากรรมต่อต้านอะไรครับ to be number one นะครับ ถ้ายุคนี้โครงการที่ น่าจะเป็น ที่สนใจก็คือน่าจะเป็นจิตอาสาอะไรเงี้ยนะครับนะเดี๋ยวค่อยสรุปทีนะ ที่เรามักเห็นบ่อยในในในสื่อนะครับโครงการจิตอาสานะครับที่ใส่ผ้าพันคอสีอะไรนะสีเหลืองไหมหมวกสีฟ้า อ่าน้องโอ๊ตน้องปิติพัฒน์นะครับน้องวิตอบสองก็ถูกต้องนะครับ To be number one เนี่ยต่อต้านยาเสพติดนะ ได้นะก็เผื่อมันถามแต่ว่าข้อนี้ข้อแบบเนี้ยมันก็ไม่เคยถามครั้งเดียวเนี่ยแล้วก็ไม่เคยถามกลับมาอีกเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับมันก็จับกระแสช่วงนั้นนะครับช่วงที่เป็น topic ในช่วงนั้นๆมาออกนะครับอย่างยุคนั้นก็ ที่ To be เอ่อ To be number one เป็นโครงการที่เพิ่งเริ่มมานะครับก็โดยฝ่ายหญิงบนรัฐเนี้ยนะครับก็เขาก็หยิบมาออกนะครับ ครั้งนี้อาจจะเป็นจิตอาสาอะไรก็ได้นะเออ ก็เดี๋ยวค่อยมาสรุปครับ ต่อไปเจ็ดสิบแปดครับ ประเทศใดในอาเซียนต่อไปนี้มีการปกครองแตกต่างจากประเทศอื่นอ่าปกครองแตกต่างจากประเทศอื่นครับ นะเมื่อวานเพิ่ง เพิ่งบอกไปนะครับว่าแต่ละประเทศเนี่ยครับปกครอง ด้วยระบบใดนะครับ ซึ่งข้อนี้ถ้าใครดูเมื่อวานก็น่าจะตอบได้เลยนะ เวียดนามกัมพูชามาเลเซียอินโดนะครับ อุ้ยตอบไปแล้วตอบหนึ่งเร็วมากนะ น้องวิติพัฒน์น้องชนะน้องณัฐพลตอบหนึ่งนะครับอันนี้พี่เฉลยเร็วๆแล้วแล้วกันนะครับ ตอบข้อที่หนึ่งนี่แหละครับถูกต้องเพราะเวียดนามปกครองด้วยระบบอะไรครับคอมมิวนิสต์ หรือ สังคมนิยมนั่นแหละนะครับนะหรือสังคมนิยม นะคือตัวเดียวกัน ส่วนกัมพูชามาเลอินโดเนี่ยอันเนี้ยปกครองด้วยระบบประชาธิปไตยนะครับ โอเคได้นะตอนนี้ ต่อไปเจ็ดสิบเก้าครับ ไอ เอ็ม เอฟ หมายถึงอะไรครับ นี่อันนี้เขาถามจริงๆนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ หมายถึงอะไร น่าจะไม่ยากน่าจะพอได้ยินชื่อกันนะครับหนึ่งกองทุนการเงินระหว่างประเทศสองสันนิบาตเสรีชนแล้วก็ สามองค์กรอาหารและยาสี่องค์กรช่วยเหลือผู้บริโภคนะครับซึ่ง ถ้าเป็นองค์กรระดับโลกเนี่ย นะครับ อาจจะต้องมาจำนิดนึงนะครับเดี๋ยวสรุปให้ว่ามีอะไรบ้างนะครับนะ ก็อย่างเช่น ไอ เอ็ม เอฟ ยู เอ็น อะไรพวกเนี้ยนะครับ หรือ นาโต้ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นองค์กรระดับ global นะครับระดับโลกนะเราต้องมาจำนิดนึง นะอย่าง ยู เอ็น ก็รู้สึกเคยถามมาแล้วนะครับ ยู เอ็น เนี่ยเขาถาม ไอ เอ็ม เอฟ อ่ะน้องป๊อกน้องวิ น้องชินกิจน้องป๊อกโอเคส่วนใหญ่ตอบหนึ่งมาซึ่ง หนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยครับนะ ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันย่อมาจากอะไรครับ International นะครับตัวนี้นะ เออ นะ National นะครับ Monetary นะครับเออ Monta Monetary Fund นะครับ ซึ่งก็ย่อเป็น ไอ เอ็ม เอฟ นั่นแหละนะครับ นะก็เผื่อ เขามาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ งั้นก็จำนิดนึงนะ ไอ เอ็ม เอฟ มันย่อจาก International นะครับ Monetary Fund นะครับ ก็แน่นอนก็องค์กรนี้มันจะอะไรครับทำการช่วยเหลือนะครับประเทศสมาชิกที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับดุลชำระเงินนะครับอย่างเช่นมีเงินไม่พอจ่ายอ่ะนะครับรายเขาเรียก รายรับน้อยกว่ารายจ่ายนะครับนะรายรับน้อยกว่ารายจ่ายเพราะฉะนั้นก็แน่นอนมันต้องไปกู้มา ไปกู้นะมาเพื่อมาจ่ายมาหมุนมาหมุนเงินนะครับ อย่างไทยก็เคยกู้มาแล้วนะครับหลัง เมื่อปี สี่สิบ ใช่ไหมเจอวิกฤตต้มยำกุ้งก็กู้ ไอ เอ็ม เอฟ มานี่แหละนะครับ โอเค ได้นะต่อไปนะครับ แปดสิบครับ การกระทำใดถือว่าไม่ตรงต่อหน้าที่ อ่าอันนี้เขาถามแบบให้วิเคราะห์นิดนึงนะครับซึ่งข้อสอบแบบนี้ ก็มักจะมีอยู่เรื่อยๆครับ นะการกระทำใด ถือว่าไม่ตรงต่อหน้าที่ คือถามให้เราวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆนะครับ หนึ่ง เอ ทำความสะอาดตามที่ครูมอบหมาย สอง บี ช่วยเหลือเพื่อนทำงานเป็นกลุ่ม สาม ซี ช่วยเพื่อนทำการบ้าน สี่ ดี เป็นหัวหน้าชั้นเรียนสำรวจเพื่อนที่ขาดเรียนส่งครูที่ปรึกษาทุกวัน อันไหนครับมันไม่ตรงต่อหน้าที่ครับ อนุวีตอบสามมาแล้วครับ อ่าน้องณัฐพลตอบสามนะครับ อ่าน้องธนัทสาม น้องโอสามโอเคนะครับก็น้องชินกิจก็สามส่วนใหญ่ตอบสามมาซึ่งสามก็เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ อ่าน้องซีสามน้องป๊อปสามอ่ะ ก็แน่นอนครับ ช่วยเพื่อนทำการบ้านเนี่ยไม่ได้นะครับถ้าสอนอ่ะได้ครับอ่าช่วยสอนการบ้านเพื่อนแต่เนี่ยไปช่วยทำเลยไม่ได้นะครับนะ ส่วนคนอื่นเนี่ยทำถูกต้องแล้วนะไอ เอ เนี่ยทำกับตาตามที่ครูมอบหมายเนี่ยโอเคถูกต้อง บี ก็ช่วยเหลือเพื่อนทำงานกลุ่มก็แน่นอนถ้าทำงานกลุ่มเราต้องไปช่วยนะครับแล้วก็ดีที่เป็นหัวหน้าชั้นเนี่ยก็ สำรวจเพื่อนที่ขาดเรียนเพื่อ ส่งครูที่ปรึกษาก็โอเคถูกต้องถูกต้องนะครับตามหน้าที่นะ ก็ หมด อี พี แปดนะครับเดี๋ยว